รู้ได้ไงว่าพระเจ้ามีจริง อี พี นี้ครับเราจะมารีวิวกันว่าเราจะรู้ได้ไงว่าพระเจ้ามีจริงครับ
C G N T V.
พบกับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรในรีวิวไบเบิ้ลไปกันครับ ในความคิดของคริสเตียนเนี่ยเราเชื่ออยู่แล้วว่าพระเจ้ามีจริง แต่ว่าเราถ้าเราจะอธิบายพระเจ้าเนี่ยคงจะหายากที่เราจะสามารถจะอธิบายพระเจ้าได้อย่างครบถ้วน แต่ก็มีนักศาสนศาสตร์พยายามจะอธิบายเรื่องราวของพระเจ้าครับ ก็นิยามพระเจ้าว่าทรงเป็นวิญญาณที่เป็นเอกภาพที่สมบูรณ์ และพระองค์เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ทรงค้ำจุนทุกสิ่ง และพระองค์ทรงเป็นปลายทางของทุกสิ่งด้วย เรามาดูกันว่าเรารู้ได้ไงว่าพระเจ้ามีจริงครับ ผมขอให้ประเด็นทั้งหมดหกประเด็นด้วยกันที่น่าคิดแล้วเราคิดตามนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าพระเจ้าทรงเป็นต้นกำเนิดแห่งสรรพสิ่งครับ พี่น้องครับเราลองคิดดูว่าทุกสิ่งที่เราเห็นด้วยตาในปัจจุบันนี้มาจากไหน มีทฤษฎีมากมายที่บอกกับเราบอกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มาจากอะไร แต่ก็ไม่มีการบอกได้ว่าทั้งหมดเกิดขึ้นจากอะไร เพราะว่าไม่มีใครหรอกฮะที่เกิดขึ้นในเวลานั้น วิธีการคาดคะเนคาดหวังว่าน่าจะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะฮะ ทฤษฎีหนึ่งคือ Big Bang ครับ Big Bang เนี่ยเป็นการ มองว่าทุกอย่างมีการระเบิดจากจุดเดียว และเคลื่อนตัวอยู่ในดวงดาว เคลื่อนตัวอยู่นั้นแม้ในปัจจุบันก็มีการวัดระยะของดวงดาว เพราะว่าวัดไปวัดมาก็เห็นว่ามีการเคลื่อนที่อยู่ แต่ว่าคำถามที่ทุกคนตอบไม่ได้ก็คือว่าแล้วจุดระเบิดจุดแรกมาจากไหน ยกเว้นเราจะบอกได้ว่าจุดนั้นต้องมีบางสิ่งบางคนบางอย่างที่อยู่เหนือกาลเวลาเป็นนิรันดร์และเป็นคนกดบิ๊กแบงคนนั้นเป็นคนแรกนั่นอันที่อันที่หนึ่งครับก็คือต้นกำเนิดของสรรพสิ่งนั้นชี้ว่ามีพระเจ้า อันที่สองครับคือปลายทางแห่งสรรพสิ่งก็ชี้ว่ามีพระเจ้าด้วยเมื่อสักครู่บอกต้นทางนี่คือปลายทาง อันนี้ดูดูได้ง่ายนะฮะปลายทางก็คือสิ่งที่เราเห็นด้วยตาในปัจจุบันนี้ ต้นไม้ใบหญ้าผืนดิน ท้องฟ้า ทุกอย่างชี้ว่ามีพระเจ้า พี่น้องครับลองคิดดูครับความซับซ้อนของสิ่งเหล่านี้ ความเป็นระเบียบของสิ่งเหล่านี้มาจากอะไร มาจากความฟลุกหรือมาจากการที่มันอยู่ของมันอย่างนี้อยู่แล้วหรือนะฮะมันมีระบบนิเวศบางอย่างที่มีความสมดุลกัน มีความเกี่ยวข้องอะไรกันไปหมดเลยนะฮะระบบร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นด้วย มีความซับซ้อนหลายอย่าง เราเป็นปลายทางที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ ต้นทางอาจจะไม่รู้แต่ปลายทางคือตัวเราใช่ไหมเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะเรามีทั้งตับไตไส้พุงหัวใจ เรามีทุกอย่างเส้นเลือดเรามีความซับซ้อนกันอย่างมากมายที่เราไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้มาได้ด้วยความฟลุกของธรรมชาติได้ สิ่งนั้นทั้งหมดชี้ว่ามีพระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นครับ และในประเด็นที่สามครับก็คือภาวะจิตใจของมนุษย์เนี่ยชี้ว่ามีพระเจ้า เชื่อไหมครับว่าคนมีคำถามในใจว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าเนี่ยลึกๆเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ยิ่งใหญ่สูงกว่าเขาอย่างมากมาย ก็เลยตั้งคำถามครับว่าโลกนี้มีพระเจ้าหรือเปล่านั่นเนี่ยหลายๆครั้งคำถามแบบนี้ย้อนกลับมาเป็นคำถามที่ชี้ว่าในใจของเราทุกคนลึกๆแล้วนั้นเราเชื่อว่ามีสิ่งบางอย่างที่สูงกว่าเราแล้วก็คอยดูเราอยู่ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ชี้เราว่า เรานั้นต้องการพระเจ้าเรารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือเราแล้วเราก็สัมผัสได้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สูงกว่าเราอย่างแน่นอนนั่นที่สามก็คือว่าจิตใจของเราเนี่ยเป็นตัวชี้แล้วจิตใจเราตั้งคำถามในเชิงปรัชญาระดับสูงเลยว่าเรามาได้ยังไงเรามาจากไหนเราเป็นใครและทั้งหมดนี้ตอบไม่ได้หรอกถ้าเราเราไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนม์หรือและพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเราทั้งหลายเกิดขึ้นอย่างซับซ้อนในปัจจุบันนี้ครับ อันที่สี่ครับก็คือจริยธรรมที่อยู่ในใจเราแต่ขัดแย้งกันกับพฤติกรรมเราเนี่ยแล้วเราฟ้องผิดเนี่ยชี้ว่ามีพระเจ้าเราลองคิดดูครับทำไมเราถึงทำสิ่งบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าถูกแต่พอเราทำสิ่งที่ตรงข้ามปั๊บเนี่ยจิตใจเราฟ้องผิดอยู่ประจำเลย สิ่งนี้ครับพระเจ้าใส่ความถูกผิดไว้ในใจที่เป็นสากลที่ทุกคนรู้สึกหมดเลยว่าถ้าทำสิ่งนี้เราผิดแน่นอนอย่างเรารู้เลยว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้แน่นอนจริยธรรมแบบนี้แหละครับความดีความชั่วความถูกความผิดเหล่านี้ถูกใส่ไว้ในหัวใจเราเพื่อเราจะแสวงหาความถูกต้องที่แท้จริงคือพระเจ้าเป็นใครและพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งจริยธรรมทั้งปวงพระองค์ใส่สิ่งนี้ไว้ในจิตใจเราตัวนี้ชี้และชัดเจนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะต้องรับผิดชอบด้วยเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่สูงกว่าเราสิ่งนั้นแหละผู้นั้นแหละคือพระเจ้าของเรา และอันที่ห้าคือความกลมกลืนลงตัวของจุดกำเนิดจุดปลายทางและจิตใจเราตรงนี้เป็นตัวชี้ชัดอย่างชัดเจนว่ามีพระเจ้าทุกอย่างเป็นระเบียบมากทุกอย่างมีความกลมกลืนกันอย่างอัศจรรย์และบางครั้งหลายๆครั้งก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกตั้งคำถามกับตัวเองความรู้สึกของการถามว่าเรามาจากไหนความรู้สึกถึงการที่บอกว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเพราะว่ามันลงตัวกันอย่างนี้ทำให้คนที่ไม่พบพระเจ้าก็ต่างตั้งคำถามไปหมดนี่เป็นคำถามเชิงอภิปรัชญาที่อยู่ในความเป็นสากลของโลกนี้ด้วยของมนุษย์ของเราเนี่ยนะฮะในเชิงจิตวิทยาว่าเรานั้นเป็นใครเรามาจากไหนและใครสร้างเราแล้วเรามาได้ยังไงจริงแล้วความกลมกลืนของทั้งหมดเป็นตัวชี้อย่างอัศจรรย์มากว่าทำไมทุกอย่างถึงได้ลงตัวกันขนาดนี้ความกลมกลืนของปลายทางของเราความซับซ้อนความละเอียดอ่อนทั้งหมดเกิดขึ้นได้ยังไงระบบนิเวศเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ไงงั้นประเด็นนี้ก็คือว่าความลงตัวของทั้งหมดเป็นตัวชี้ว่ามีพระเจ้าครับ อันที่หกครับพระคัมภีร์ชี้ว่ามีพระเจ้าเพราะนะพระเจ้าไม่เคยมีคำถามเลยว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่านะฮะถ้าเราอ่านอยู่ในพระคัมภีร์ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยทั้งหมดบอกได้เลยว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกและทั้งหมดมีสมมติฐานอยู่แล้วว่าพระเจ้ามีจริงและพระเจ้าทรงพระชนม์อยู่อย่างแท้จริง พี่น้องครับเราไม่อาจจะเข้าใจพระเจ้าได้ยกเว้นพระองค์จะเปิดเผยพระองค์เองกับเราเพราะว่าเรานี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนแล้วก็มีสติปัญญาก็จริงแต่ถ้าเราเทียบกับสติปัญญาที่ล้ำลึกของพระเจ้าเราแทบจะเป็นฝุ่นเลยด้วยซ้ำ พี่น้องครับพระเจ้าทรงรักเราจนกระทั่งส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาเพื่อเราการเปิดเผยของพระองค์นั้นเป็นการชี้ว่าเรามีคุณค่าและเรามีความสำคัญเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าเมื่อเราเชื่อในพระองค์เมื่อเรายอมรับในการไถ่ของพระองค์เราจะรับกำลังเราจะรับความรอดที่มาจากพระองค์ด้วย ขอให้พี่น้องรู้จักพระเจ้าอยากจะเชิญชวนพี่น้องให้รู้จักกับพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นทุกวันทุกวันครับ หลายๆสิ่งหลายอย่างเราเรียนรู้จักพระองค์ได้นะผ่านกาลเวลาผมเองก็รู้จักพระเจ้ามาเป็นเวลานานมีประสบการณ์กับพระเจ้าผมยืนยันด้วยประสบการณ์ของตัวเองเมื่ออธิษฐานเมื่อผมนมัสการพระเจ้าเมื่อผมร้องเพลงกับพระเจ้าผมรู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ในจิตใจของผมและหลายครั้งผมอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานและหลายๆครั้งคำตอบอธิษฐานนั้นก็เป็นสิ่งที่ยากเกินไปที่จะบอกได้ว่าสิ่งนั้นเป็นความฟลุกเหลือเกินพระเจ้าทรงพระชนครับอยากหนุนใจพี่น้องให้รู้จักพระเจ้าทุกวันทุกวันครับ หากท่านเพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรกนะครับท่านเพิ่งมาเจอคลิปนี้ผมอยากจะบอกท่านว่าพระเจ้าทรงรักท่านครับและพระองค์คือพระเจ้าที่มาแนะนำตัวให้ท่านรู้จักมากกว่าการรู้จักพระองค์เป็นใครแต่พระองค์เองนั่นแหละอยากรู้จักท่านเองนะฮะเพียงแต่อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าท่านก็จะมาถึงความรอดและท่านจะเข้าใจหลายเรื่องไม่ใช่ดูห่างๆแต่ท่านจะเข้าไปในจุดที่ควรจะเป็นจริงๆอยากจะชวนครับอธิษฐานตามผมนะครับเราลองคิดตามแล้วก็ลองอธิษฐานตามนะครับข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าพระเจ้าทรงพระชนข้าพเจ้าเชื่อแล้วว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์เสด็จตายเพื่อข้าพเจ้า และพระองค์ทรงฟื้นจากความตายในวันที่สามขอทรงเสด็จลงมาในหัวใจข้าพเจ้าสถิตอยู่กับข้าพเจ้าอวยพรข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอติดตามพระองค์ขอเป็นคนที่รู้จักกับพระองค์เป็นการส่วนตัว ขอทรงโปรดอวยพรเราอธิษฐานกับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านได้อธิษฐานตามผมสักครู่นะครับขอเชิญท่านสามารถที่จะติดต่อกลับเข้ามาใน CGNTV Thai ครับแล้วก็เราจะมีโอกาสที่จะพูดคุยกันมากขึ้นกว่านี้นะครับ ครับสุดท้ายก็ขอเชิญพี่น้อง subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้สามารถตอบคำถามอย่างน้อยในจิตใจอย่างน้อยหกเรื่องนี้แหละฮะว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรพระองค์เป็นใครเขาจะได้มีโอกาสรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับพบกับผมครับกนก ลีฬหเกรียงไกรในรีวิวไบเบิลใน อี พี ต่อไปครับขออนุญาตพรครับ